สวัสดีครับวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝาก ผูกดาวตามเดือนนำหลักวิชาโหราศาสตร์มาฝากในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบบองศาดาว ลองมาตามกันนะครับว่า สิบสอง ราศี มีอะไรดีๆมาฝากบ้าง นะครับ ราศีที่หนึ่งราศีเมษ ราศีเมษตนุรักษ์คือพระอังคารก็ไปอยู่ในราศีเมถุน ฉะนั้นคนเมษก็จะชูบ ชอบพูด ชอบสอนชอบบอก แล้วก็เป็นนักสื่อสารที่ดี สภาพทางการเงินของชาวราศีเมษก็ เงินดีนะครับเพราะว่าพระศุกร์เป็นเกษตร เจองานยากแต่ทำได้แต่ชาวเมษต้องอุทิศเวลา ให้กับงานมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ราศีพฤษภ ราศีพฤษภนี่งานเก่าส่งผล งานดีเยี่ยมนะครับ ที่จะต้องระมัดระวังก็คือระวังมิตรหรือเพื่อนลดเครดิต นะครับลดเครดิต ฉะนั้นสภาพทางการเงินค่อนข้างดีถึงดีเยี่ยมแล้วก็ผลงานในอดีต เป็นที่ยอมรับนะครับ ราศีเมถุน เมถุนนี้ก็มองไปที่เรื่องการเดินทางไกล ค่าใช้จ่ายเยอะแต่ชาวเมถุนนี้ก็จะมีจุดดีอยู่อย่างในช่วงปลายเดือนก็คือ มักจะทำอะไรและประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าเมถุนฉลองความสำเร็จจากงานนะครับ กรกฎ ทำงานได้สำเร็จนะครับทำงานได้สำเร็จ แล้วก็มีโอกาสหรือได้โอกาสหรือเป็นจังหวะของการรับ รับตำแหน่ง ได้ตำแหน่งเป็นรางวัล สุขภาพแข็งแรง ชาวกรกฎ ตัวแทนของพระจันทร์ก็จะมีความรู้สึกว่า ถ้า ทำอะไรใหม่ๆริเริ่มสิ่งใหม่ๆแล้วจะเป็น ผลดี หรือ เป็นความสำเร็จที่อยู่ไม่ไกลนะครับ ราศีสิงห์ คนราศีสิงห์นี้ก็ว่ากันว่าในช่วง สองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาเนี่ยก็กลับถิ่นเดิม กลับถิ่นเดิมในนี้ก็คือเป็นคนเก่งมีมิตรห้อมล้อม การเงินชื่อเสียงกลับมานะนี่คือคือความโดดเด่นของชาวราศีสิงห์ ราศีกันย์ ชื่อเสียงมิตรเก่าการเงิน มักจะมาพร้อมกันเพราะชาวกันนี่ก็คือพระพุธนะพระพุธก็คือดาวสื่อสารเป็นเกษตร แล้วก็ ชาวกันนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นบุคคลที่สำคัญ เป็นบุคคลที่เคยทำผลงาน ให้กับหน่วยงานหรือองค์กรหรือสถานที่ทำงานเดิมนะครับ ฉะนั้น ความโดดเด่นของชาวกันก็จะเป็นเรื่องของ ชื่อเสียงมิตรเก่า และก็การเงิน ห้อมล้อมเป็นบุคคลที่สำคัญ แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในอดีตฉะนั้นก็กลายเป็นบุคคลสำคัญ เป็นเป็นลักษณะของการยกย่อง นะครับยกย่อง นับถือ และก็เป็นบุคคลที่มีเกียรติเพราะว่าผลงานในอดีตนั้น ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ชาวตุล ชาวตุลช่วงนี้ก็ มีแนวโน้มเรื่องของการเริ่มงานใหม่ๆ เหตุผลที่เริ่มงานใหม่ๆก็คือ พระศุกร์เป็นเกษตร ในราศีตุลธุรกิจใหม่ๆงานใหม่ๆเพราะว่าตนเองมีความพร้อมเรื่องเงิน เรื่องเครดิต ฉะนั้นก็ใช้เงินใช้เครดิต ใช้จังหวะนี้ริเริ่มงานใหม่ๆนำไปสู่ความสำเร็จ ในเรื่องธุรกิจและการเงิน <coughs> โทษครับ ราศีพิจิก เงินสดผ่านมือเยอะ แต่ปัญหาของชาวพิจิกก็คือมีแนวโน้มในการซื้อของแพงนะครับการซื้อของแพงนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับเพราะว่าต้องตรวจสอบคุณภาพ ของสิ่งที่เราจะซื้อมาเก็บหรือมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ว่าตรงกับความต้องการหรือไม่ คือความชอบเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าแพงหรือถูก แต่ตามหลักโหราศาสตร์ท่านบอกว่า มีเงินสดผ่านมือเยอะ นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ในการซื้อของแพง ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องตักเตือนก็คือเรื่องของ วงเงิน เงินสดที่มีกับเครดิต บางครั้งมันไม่สัมพันธ์กันเมื่อจำนวนของมีน้อยชิ้นราคาแพง ท่านต้องใช้เครดิต การใช้เครดิตก็ มีส่วนที่จะต้องตรวจสอบว่า ของที่ซื้อในราคาแพงมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเพราะเงินบางส่วน เงินบางส่วนมีเกณฑ์ต้องเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางไกล แล้วก็ให้ระมัดระวัง หรือใคร่ครวญพิจารณาเรื่องกิจกรรมที่เป็นกุศลในกลุ่มญาติ ว่า ระหว่างกระเป๋าตังกับกิจกรรมที่เป็นกุศลและก็ความศรัทธาของท่านมีมากน้อยแค่ไหน เพราะมีเกณฑ์ในการเดินทางไกลมีเกณฑ์เรื่องกิจกรรมที่เป็นกุศล ถ้าเงินเป็นลงหนักที่ของเก่าลงมากเกินไปมันก็จะเกิดปัญหา ธนู การงานการเงินมั่นคงนะครับ ชาวธนูนี้ก็ จะให้น้ำหนักเรื่องข้อตกลงเรื่องสัญญาเรื่องความชัดเจนระหว่างมิตรกับญาติ มีการกู้ยืมมีการใช้เครดิต แล้วก็มีความเชื่อถือเกิดขึ้นในวงธนู หรือคนที่เป็นชาวธนู ฉะนั้นการกู้ยืมก็ต้องตกลงสัญญาให้ชัดเจนเพราะว่าชาวธนูค่อนข้างประสบความสำเร็จเรื่องเงินนะครับ เพราะดาวพฤหัสกับพระศุกร์เกาะอยู่ในนวางราหูพระราหูเป็นราชาโชค มีเงินมีทรัพย์ ค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นมีคนเข้ามาหา โดยเฉพาะญาติหรือคนใกล้ชิด เรื่องเงินเรื่องทรัพย์ในการลงทุนในการทำกิจการก็ต้อง มีการกู้หนี้ยืมสินก็ก็ต้องตกลงกันให้ดีเดี๋ยวจะไม่สบายใจในภายหลังอันนี้ก็คือจุดเด่นของชาวธนูนะครับ ชาวกุม ชาวกุมก็จะมี สิ่งที่จะต้อง พิจารณาอยู่ก็คือเรื่องของ มิตรและเพื่อนๆมิตรและเพื่อนๆคนที่ท่านเคารพนับถือ จะนำข่าวดีจากแดนไกลเรื่องเงินเงินทองทองมาฝากเงินสดผ่านมือเยอะ แต่ ข้อ สังเกตหรือ ข้อ ควรพิจารณาก็คือระวังบัตร เอ ที เอ็ม เงินสดหาย ชาวราศีมีน มีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะโดยเฉพาะเรื่องการเงินและเรื่องงานเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่วางแผนในการทำงานหรือการเดินทางหรือการคาดการณ์ได้เก่งฉะนั้นก็มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือขอความเห็นขอความคิด เยอะ แล้วก็มาปรึกษาหารือเรื่องเงินเรื่องงาน สิ่งที่ชาวมีนจะต้องระมัดระวังก็คือระวังคนใกล้ตัวแอบอ้าง เรื่องเงินเงินทองทอง กับคนที่เขามาติดต่อ กับคนที่เขามาเกี่ยวข้องกับท่านแล้วก็จะทำให้เสียชื่อเสียง อันนี้ก็คือจุดเด่นของทั้งหมดสิบสองราศี สรุปแล้วว่าในแต่ละราศีก็จะมีเรื่องเด่นๆเช่น ชาวเมษ ก็เป็นครูใหญ่คือ ธนุรักษ์ไปอยู่ในราศีเมถุนก็จะมีความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากการบอกการสอนก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็คนมักจะเข้ามาพูดมาคุยมาถาม แต่ท่านต้องอุทิศเวลาให้กับการทำงานมากมากกว่านี้ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จชาวพฤกษ์ ชาวพฤกษ์นี่ก็งานเก่าส่งผลดีระวังมิตรและเพื่อนจะลดเครดิต ชาวเมถุนนี่ก็ฉลองความสำเร็จที่เกิดจากงาน จากกรกฎก็ได้รับตำแหน่งเป็นรางวัลชาวสิงห์ก็กลับถิ่นเดิม ชื่อเสียงกลับมามิตรห้อมล้อมชาวกันก็ อาจจะกลายเป็น คนสำคัญที่เคยทำเรื่องในอดีตไว้ประสบความสำเร็จ ชาวตุลก็ ใช้เครดิตที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด งานเงินอาหารส่งผลดี ในเรื่องของการทำธุรกิจชาวพิจิก ให้พิจารณาเรื่องซื้อของแพงและก็เรื่องของการกุศล การใช้จ่ายเม็ดเงินที่มีให้คุ้มค่าและก็ประโยชน์สูงสุดชาวธนูมองไปที่ความเป็นไปได้เรื่องสัญญาหรือข้อตกลงให้ชัดเจน คำพูดการเจรจาการพูดคุยมีข้อตกลงที่ชัดเจนระหว่างมิตรกับญาติ จะไม่อะไรครับไม่ทำให้เกิดความ ไม่สบายใจในภายหลัง ชาวมังกร ชาวมังกรนี้ก็ซื้อของเก่าในราคาแพงกับคนต่างชาติ ฉะนั้นของเก่าในราคาแพงกับคนต่างชาติมันสอดคล้องกับจุดประสงค์ ในการใช้งานหรือไม่ดูให้ดีแล้วก็ ค่าใช้จ่ายคุ้มกับของเก่าที่ซื้อกับคนต่างชาติต่างถิ่น คุ้มหรือไม่นะครับชาวกุม ชาวกุมก็เรื่องเงินเงินทองทองนะครับเรื่องเงินทองทองข่าวดีจากแดนไกล ที่สำคัญก็คือเงินสด บัตร เอ ที เอ็ม สิ่งสำคัญสำคัญที่มีมูลค่า ระวังสูญหายนะครับชาวมีนคนขอความช่วยเหลือเยอะแต่การขอความช่วยเหลือนี้ก็ระวังคนใกล้ตัวนำไปแอบอ้าง ทำให้ท่านเสียชื่อเสียงวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักโหราศาสตร์มาฝาก ทั้งสิบสองราศีในช่วงสิบห้าตุลา ถึงสามสิบเอ็ดตุลานะครับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ